หืม นี่ตี้ได้แล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่วัดโพสพ หืมไปทำอะไรตี้ ทำอะไรคะ ยิ้มอย่างเดียวไปให้อาหารปลากันไปโอเคป้า ไปพี่ตูนเอาอะไรมาขนมปัง ตี้เป็นขนม ข้าวโพดพอง ไป ไปกันเลย ไปกัน พวกเราคือชาวแก๊งขาใหญ่ <laughs> นี่คือบรรยากาศวัดโพสพนะครับ นกพิราบเยอะมากสำหรับใครที่จะให้อาหารนกนะก็มาได้นะครับนกพิราบเยอะมาก ดูสิเพียบเลยทุกคน นี่เต็มเลย สวัสดีเจ้า นกพิราบ โอ้ แล้วข้างล่างนี่เป็นปลาสวายครับ เยอะมากเลย โอ้แต่ก็เจอนกเลย <laughs> โอ้ย ปลาตัวใหญ่มาก
นี่พี่เอานี้
โอ้ยดูดิ โอ้ย ระวังนะ อืมเอาเลย
ระวังตกนะคะ
<laughs> โอ้โอ้โห อันนี้คือเราให้อยู่ฝั่งด้านในนะครับ ด้านในยังมีปลาเยอะมากเลยดูดิ สำหรับใครที่อยากจะมาให้อาหารปลานะครับอยู่ที่วัดโพสพลำลูกกาคลองสองนะครับ search Google Map มาได้เลยนะ อาหารก็ อย่างละยี่สิบบาท ถูกมากทุกคนแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะ โยนหนึ่งสองสาม โอ้โห <laughs> อารมณ์ดีเลยนะ เรามาดูฝั่งนี้ทุกคนอันนี้คือฝั่ง เยอะมาก
แม่ทำไม ไม่ปั้นแล้วน้องปั้นกันก่อน
โอ้
ปั้นเลย
อือหือเอาย้ายฝั่งมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมตี้
ไม่ต้องบีบ
ไม่ต้องบีบหรอกลูกคว้างไปเลย
ว่างไปเลยไม่ต้องบีบ
เออ
หมดแล้ว
แต่ก่อนตอนเด็กๆการ์ตูนก็ชอบมานะ แต่คลิปคลิปที่ดังที่สุดที่ที่เรามีก็คือให้อาหารเต่าใช่ไหมตูน
อุ้ย ไม่รู้
วัดโพสพให้อาหารเต่าไง โอ้โหบีบ โอ้ยปลาเยอะมาก โอ้
ขยับมาที่ขยับมา เมื่อแล้วอาหารมันจะไปถึง
โอ้ดู นกกินกันใหญ่เลย หนึ่งสองสามทำอะไรตี้ ถ่ายรูปนกเหรอ อ่ะถ่ายเร็วถ่ายเร็ว หนึ่งสองสาม <laughs> ถ่ายรูปนกนะครับ